ชื่อโรฮานีเวมามีค่ะ ก็คือปวดท้องค่ะ ปวดท้องรอบเดือนค่ะ
วันนี้วันแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็ฉีดเอ็กเพรสเซอร์
ไป
สองสองปืดสองปืด
กี่ปืดสองปืดมีแต่คนแอบอ่ะ เออ ให้ปืดเดียวสองปืดเลยนะ
แต่ว่าหนูอมใต้ลิ้นให้มันความหวานนั้นมันจางไป
อ่านานหน่อยนานหน่อย
แล้วแล้วค่อยกลืนลง
อ่า
ปรากฏว่ามันอุ่นๆในท้องค่ะ
มันอุ่นในท้อง การไหลเวียนเลือดดี อ่า
ค่ะ ปรากฏว่าหายเลยปวด
หายเป็นปลิดทิ้งเลย
ค่ะ
อาการปวดไม่มีเลย ประมาณกี่นาทีคะ ประมาณกี่นาที
ก็อมให้มันจางความหวานลง
แล้วปวดท้องเมนอะกี่นาทีหาย หลังจากที่อมไปแล้ว
ก็ปรากฏว่าเดินไปที่สวนอาหารก็ไม่เป็นไรนะ
เดินไปสวนอาหารก็ไม่เป็นอะไรก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะ โอ้โห อะไรมันเป็นนาทีขนาดนั้น สุดยอดเลย X Factor ดิฉันจะต้องไปอย่างซี่ต้อง X Factor นะปวดท้องเมนปวดเข่าปวดเอว ต้อง X Factor ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สุดยอดอ่ะบอกชื่อ
ชื่อชื่อชื่อนามสกุล
ค่ะ ชื่อโรฮานีเวมามีค่ะ อยู่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตาค่ะ
มานังสตานะคะ สุดยอด